โอ้ขึ้นไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันนะครับพี่น้องเด้อ ปลามันเข้าตรงหลายแล้ว โอ้หนัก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  สวัสดีครับผม ฝนตกลิ้นมาหา แนวไปอยู่ไปกินครับผม ยางเก็บเห็ดเฟี้ยงจังหันกะ ได้แน่พ่อได้ป่นได้แก้วนี่แหละครับ ยางไปอีกกันครับผม มาไปยามตรงทางพี่กันครับ ฝนกับลมกับมาอีกแล้วพี่น้องเฮ้ยเฝ้าไปยามตรงเฝ้าขึ้นไปเรื่องเถียงหน้ากันมันหนาว ไปดำไฟฝิงกัน ไปครับไปยามตรงกัน เอา ก็นอดหมองยามตรงกับเก็บผักบุ้งหน้าไปกินกันครับ พุ่นปลาเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ไหนครับ ขึ้นหลายเลยติเดี๋ยว ชมปลากันนะ ฮะ โอ้พี่มันแดงกลับขึ้นมาแล้วพี่น้องพุ่น ปลาซิวหางแดงครับผมนี่ โอ้อยู่ไหนวะเนาะปลาลงตรงไปหน่อย โอ้มีอยู่ ครับมีอยู่ เอาเป็นรัดไปกันพี่น้องรัดไปกัน รัดไปกันพี่น้องรัดไปกัน โอ้ปลาแลนขึ้นกลับขึ้นมาแล้ว โอ้ได้พ่อหมกบ่นอกไปเนาะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ มาเอาปลาซิ่วหางแดงมาเอาปลาเขียงหน่อยไปหมกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตุ่มเอา เบิ่งดีๆนี่แหละ ตัวเงาๆมันบ่แม่น งูปลากับงูดังแหดิ ต้องเบิ่งดีๆครับพี่น้อง
หักคอใส่หม้อเลยแหละ
<laughs> โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ตรงนี้ โอ้ปลาลงแล้วปลาลงแล้ว โอ้ตัวงามครับตัวงามครับ เอาตุ่มเอา จังที่ละครับพี่น้อง ฝนตกมาหน้ามาก็มีหมองอยู่มีแนวอยู่แนวกินหรอก ความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเฮา ส่วนมากก็เป็นนี่แหละครับ ปลาขาว ปลาเข็ง โอ้งามครับงามเริ่มมีฮอตขิงเหี้ยพุ่นละ โอ้ โอ้ย
พี่
หมุนขามาแล้วหมุนขามาแล้ว เอาซ้ำนี่แหละ พี่ครับพี่น้องอีกอันหนึง นี่ครับอันนี้ กักไว้ให้นี่สองให้นี่ นี่ ให้ใหญ่ยาวครับ ให้ไต่สองให้ครับ บัดนี้ก็ให้หนึ่งมันก็พุ่นนะครับน้องสาสองน้องมันก็จะอ้อมพ้นเพียงไปทางพุ่นมันก็จะไหลลงมาให้นี่ ลงไปนี่แหละครับ คู่แดนทางนี้แหละ ไปครับ มองนี่จะเจอว่าไปเบิ้งอีก ดักไว้สองหมองครับผม กันปลาออกจากหน้า ก็ได้ไปอยู่ไปกินแรงบ่เนาะ
หลายเลย
โอ้มันมาท่านใดนั่นครับมันออกจากสามา มีพ่อหมกบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ปลาหลอกคอกมาไป มีปลาหลอกคอกอยู่สานี่สามหมู่ครับมารู้ว่ามายัง จับสันออกมาเลยบัดนี้ ต้องสั่นต้องไล่ออกกันครับเพราะว่ามันเห็ดปลาแบบว่า ลงไปได้แล้วกลับขึ้นมาบ่ได้ ใส่มุ้งหยิบแบบ เพิ่นว่าหยังก็ปากไส้นะครับ เป็นภูมิปัญญา ผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นผ้าเห็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวครับกำลังไล่ปลาลงไปอยู่ครับนี่ ปลานั้นมันสิมักลงน้ำแล้วมันก็สิว่ายทวนน้ำครับ มันก็เลยขึ้นมาในหลืบหลาย ต้องสั่นเอาครับต้องสั่นเอา เดี๋ยวเด้อหาหม่องสั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมเอาไปเหยียบทางในมันก็สั่นบ่ได้ โอ้ปลาพี่ แล่นเลยแล่นเลย เดี๋ยวพ่อหมกว่า มีบ่ทางล่าง
อืม
หุ่นนะครับหม่องปลาเฮามันสิอยู่หม่องปลายโต้งหุ่นละ ได้บ่นี่ หมายว่าแม่นสิหลายติพี่น้อง
โอ้ปลาคืองาม
พืดหลายตอนนี้ไหมโอ้แปะเครื่องคู่ผลเด้อครับเด้อบัดนี้ โอ้มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
หมายทางเทิงเป็นลวดหนาม
โอ้ติ อืม ว่ามันไม่
ข้ากรมมอเตอร์ปลาลืมเบิ่งลวดหนาม
ขึ้นแล้วทุกคน
เอามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งไกลๆข้างกันครับ
ถึงแล้ว
โอ้ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับผม อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เป็นจังใดจังสิตุ่มมาได้เนาะบัดนี้พี่น้อง ถือไว้ซอยกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเทปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ภาพอาจจะบ่สวยงามปานใดครับ ปลามันเข้าตรงหลายแล้ว โอ้หนัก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  โอ้ เกือบเครื่องถังสีครับ โอ้ ครับครับครับแล้ว โอ้มีแต่ปลา นี่ครับ ถ่วมนิ้วมือเลยครับนี่ แต่ปลาซิวกับปลาเข็ง ซิวหางแดง มาเด้อครับเด้อผู้ใดอยากเอาปลาซิวไปหมก เอาไว้คือเก่าแล้วครับบัดนี้ 2-3 ชั่วโมงมายามอีกครับครั้งเทียน้ำแห้ง ขันน้ำแห้งมันสิปลามันสิ
หลายอยู่ เต็มแน่นอนอยู่
ไอ้นั่น ปลามันสิเน่า โอ้ ไปได้แนวไปหมกแรงแล้วห้องบัดนี้ ไปหาเจ็บผักกระแยงอยู่ ปุ่นละครับ ทางบ่อกบ เอางามครับพี่น้อง เฮ็ดไว้สองตรงทำนี่แหละครับเพราะได้ดักปลา บ่ให้ออกจากสา บ่ให้ออกจากนาตัวใหญ่หรือว่าตัว ที่เฮาบ่อยากกินเฮาก็ ปล่อย โอ้มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ว่าสิกลับไปจังหัน เต็มเลยครับบัดนี้
โอ้
ลงมาอีกแล้ว
นี่คืองามแท้
เอาครับเอาอีกจักรอบกัน
เต็มคูนี่ก็นะ
เอาอีกกันเอาอีกกัน นี่งามๆเลยครับนี่ โอ้ ไม่ต้องส่วนเอาหน้าไหมเอาตัวปลา เอาไหลลงไปพุ่นละไหลลงไป โอ้ปลาซิวหางแดงครับหลายคักหลายคักตัวงามเลยครับนี่ ทวนน้ำขึ้นมาครับ อันนี้เอาแบบกักไว้ซื้อครับนี่มันจะไหลขึ้นไหลลงได้ แต่ว่ามุงตัวทางหลังหันก็คือเห็ดแบบปากไส้ มันตะยามไปจังหันครับนี่ โอ้ว่ามันปลาเราคอกเนาะ
อืม
ที่ไหนได้ปลาซิวหางแดง
อืม
เอาไปเฮ็ดปลาไอ้สมปลาน้อยก็ได้ที่ครับนี่แต่ว่าต้องเอาขี้มันออกจากหน่อย
ปลาจอมบ่ขม ขมแซ่บ
เอาคือไป ยามมาจังหันเอาคือยามจังหันคือ เอามาเท่าแต่
ย่างกลับไปกลับมาอยู่นั่นนี่ <laughs> แต่ซุนี้ก็มาหลายแล้ว
ต้องเฝ้าเอาเลยตอนนี้ ยามปลาลงไหมเนาะ คุณครับ นี่ยางไปจังหัน กลับมาติดน้องเด้งเด้ง มุงก็ขาดไปเลย
ตุ่มไปคู่มา
เอาคู่ไปใส่กันครับพี่น้อง อ้าวผู้อยากลงก็อยากลงมาอีกพุ่น พุ่น นี่ครับพี่น้อง นี่ทางพุ่นเอาไปนั่นแล้วอยู่ทางพี่ก็มาลงอีกแล้วนี่ ตัวใหญ่อยู่ โอ้งามคักงามครับ โอ้ขึ้นไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันนะครับพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้องขึ้นไปเทิงเถียงนาครับบัดนี้ ฟ้าแจ้งออกมาแล้วบัดนี้โอ้ลมพัด ใบเขา ลมพัดใบวี่เขาพัดวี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  งัวกับห้องจะกินหญ้าแล้วครับ เขากำลังจิตตั้งรังครับพี่น้อง อีกจัก2 อาทิตย์ ขึ้นบักงามเลยแล้วครับห้องเขาสัตว์ขึ้นมาอีก มีเขา เหี่ยวดออยู่ครับเขาเจ้าดอก็ได้ใส่ไว้อยู่ครับนี่ ออกพรรษาจากอาทิตย์2 อาทิตย์ก็จะได้เกี่ยวเขาดอแล้วล่ะครับ งูเขาใหญ่กับจีปุ่นล่ะครับจัง จะได้เกี่ยวประมาณ เลยลอยกระทงไปพุ่นล่ะครับ ฮะ น้ำเลิกกี่ตอนนี้ น้ำไหลอยู่ครับ พอมากก็ได้เกี่ยวแล้วครับบัดนี้น้ำเต็มสาไว้ทุกสาเราเต็มให้หน้าไว้ทุกหมองแล้ว พี่น้องผู้ใดอยากกินปูกินปลาอยากมาส้มของงามนะครับเด้อ มาที่เกษตรผสมผสานภูมิแกดำฟาร์ม บ้านเหล่าจันทร์ ตำบลแกดำ อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับผม เฮ็ดเกษตร ผสมผสานเกษตร บน พื้นแผ่นดิน ถิ่นอำเภอแกดำ ไปเฮ็ดแนวกินแลงกันครับผมผู้ใดอยากกินข้าวแลงกันมาได้ครับเออ